สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เนาะของนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาของแบบรูปกันนะคะ วันนี้เราจะมีเทคนิคหรือวิธีคิดยังไงนะคะ ในการหาลำดับที่ของจำนวนต่างๆนะคะ ทั้งที่เป็นโจทย์ปัญหาที่เป็นรูปภาพ หรือว่าโจทย์ปัญหาที่เป็นตัวเลขอนุกรมนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของแบบรูปของจำนวนนับ แต่วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาของแบบรูปกันบ้างนะคะ ก็คือการหาลำดับที่นะคะ ตามที่โจทย์เขากำหนดให้มาหรือว่าพจน์ที่ n นั่นเองเนาะ ก็คือ เขาโจทย์เขาจะมีอนุกรมมาให้ใช่ไหมคะ นักเรียนดูตัวอย่างจากใบงานเนาะ โจทย์เขาจะมีอนุกรมหรือแบบรูปมาให้นักเรียนแล้วโจทย์เขาจะกำหนดว่าให้นักเรียนหาลำดับที่สิบ ลำดับที่ยี่สิบ ลำดับที่ห้าสิบ ลำดับที่หนึ่งร้อย ต่างๆเหล่านี้นะคะ คือเราสามารถหาได้ จากอะไรเอ่ย ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว สองสาม คาบที่ผ่านมาก็คือเราหาได้จากความสัมพันธ์ของแบบรูปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะหาคำตอบได้ เราจะหาพจน์ที่ n ได้ เราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ของแบบรูปต่างๆก่อน อ่ะ ซึ่งแบบรูปแต่ละแบบรูปแต่ละโจทย์ปัญหานะคะ ที่มีเยอะแยะมากมายเลยก็มีวิธีคิดไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองดูว่าในตัวอย่างในใบงานต่างๆนะคะ เราจะฝึกหาความสัมพันธ์ต่างๆเหล่านั้นยังไง อ่ะ ดูในสไลด์ก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ เป็นรูปภาพมาให้ แต่เวลาเรานับจำนวนออกมานะคะ เขียนนับจำนวนแล้วก็หา เป็นจำนวนนับออกมาก็จะเป็นในรูปของแบบรูปอยู่ดีนะคะ อ่ะ เรามาช่วยกันนับตั้งแต่รูปที่หนึ่งถึงรูปที่สี่ก่อนเลยเนาะ อ่ะ รูปที่หนึ่งนับง่ายๆเลยมีแค่ลูกบาศก์แค่หนึ่งลูกเองนะคะ แต่นักเรียนสังเกตรูปที่สอง สาม สี่ ลูกบาศก์มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนมานั่งนับก็อาจจะมีโอกาสที่ผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นทำยังไงเอ่ย จำได้ไหมตอนป .ห้า เราเรียนเรื่องของปริมาตร การหาปริมาตรของลูกบาศก์หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่ะ นักเรียนลองเอามาใช้ซิเรา เราจะเอามาใช้ในเรื่องนี้นะคะ นับจำนวนของลูกบาศก์ได้ยังไง อ่ะ รูปที่สอง ถ้าไม่ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งนับทำไงคะ อ่ะ นับ จำนวนนะคะ แต่ละด้าน เนาะ อ่ะ กว้าง คูณยาว อ่ะ เป็นลูกบาศก์ไม่มีความกว้างความยาวเนาะด้านสามด้านคูณกันนะคะ ด้านสองด้านคูณกันแล้วก็คูณด้วยความสูง เนาะ อ่ะ สองคูณสองคูณสองเป็น แปดนะคะ อ่ะ รูปที่สาม ด้านละสามเห็นไหมคะ ด้านละสาม จับมาคูณกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย ความสูงก็สามเหมือนกัน สามคูณสามเป็น เก้า เก้าคูณสามเป็น ยี่สิบเจ็ดอ่ะโอเค รูปที่สี่ นับบ้าง ด้าน ทั้งสองด้านมี ด้านละสี่ใช่ไหมคะความสูงก็คือมีสี่เหมือนกันอ่ะสี่คูณสี่คูณสี่คูณกันสามครั้งได้เท่าไหร่คะ สี่คูณสี่เป็นสิบหก สิบหกคูณสี่เป็น หกสิบสี่อ่าโอเค อืมตั้งแต่นักเรียนนับมาเริ่มจะสังเกตเห็นความสัมพันธ์อะไรบ้างหรือยังเอ่ย เริ่มสังเกตเห็นความสัมพันธ์บ้างไหมคะ อ่ารูปที่หนึ่งมีหนึ่งรูปใช่ไหมคะรูปที่หนึ่งหรือ เอ็น หนึ่ง พจน์ที่หนึ่งมีหนึ่งรูปเห็นไหมคะรูปที่สองหรือ เอ็น สอง จะประกอบด้วยสองคูณกันสามครั้งหรือถ้าเราเขียนในรูปของเลขยกกำลังก็คือสองยกกำลัง สามใช่ไหมคะ อ่ารูปที่สามก็เหมือนกัน สามคูณสามคูณสามหรือถ้าเขียนในรูปของเลขยกกำลังก็คือสามยกกำลังสามเนาะสี่รูปที่สี่ สี่คูณกันอยู่สามครั้งหรือสี่ยกกำลังสามนั่นเองอ่าเริ่มจะเห็นความสัมพันธ์หรือยัง อ่าถ้ายังนักเรียนบางคนยังมองไม่ออกอ่ะครูขออนุญาตเขียนใน วิธีคิดนะคะ n n ก็คือพจน์ที่หรือลำดับที่นั่นเองเนาะ ในโจทย์ของเราก็จะเป็นรูปที่ n เนาะอ่ารูปที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่นะคะ อ่ารูปที่หนึ่งมีหนึ่งรูปรูปที่สองมีแปดรูปรูปที่สามมียี่สิบเจ็ดรูป รูปที่สี่มีหกสิบสี่ใช่ไหมคะอ่ะ ถ้านักเรียนสังเกต n ที่หนึ่งหรือว่าพจน์ที่หนึ่งเนี่ยเราต้องได้เท่ากับลูกบาศก์หนึ่งลูกนะคะอ่าทำยังไงเอ่ย ก็คือตะกี้จากที่เรานับแค่เรานับจำนวนก็คือหามาได้จากหนึ่งคูณกันอยู่สามครั้งใช่ไหมคะ อ่าพจน์ที่สองก็หาได้จากสองคูณกันอยู่สามครั้งหรือว่าสองยกกำลังสามนั่นเองเนาะ สามพจน์ที่สามก็คือสามคูณกันอยู่สามครั้ง พจน์ที่สี่ สี่คูณกันอยู่สามครั้งเหมือนกันอ่าโอเคแสดงว่า ความสัมพันธ์ของแบบรูปนี้ก็คือ n คูณกันอยู่สามครั้งนะคะ n คูณกันอยู่สามครั้งหรือ เขียนในรูปของเลขยกกำลังก็คือ n ยกกำลังสามนั่นเองเออความสัมพันธ์เราได้ออกมาแล้วนักเรียนเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหา ลำดับที่หรือว่าพจน์ที่ไม่ว่าจะเป็นพจน์ที่สิบ ยี่สิบ หนึ่งร้อยได้หมดเลยแต่ในโจทย์เขาให้เราหาแค่ พจน์ที่สิบเอ็ดอ่าเพราะฉะนั้นเราจะหาพจน์ที่สิบเอ็ดเราก็เอาไปแทนค่าจากความสัมพันธ์ที่เราได้มาเลยใช่ไหมคะก็คือสิบเอ็ดคูณกันอยู่สามครั้งหรือสิบเอ็ดยกกำลังสามนั่นเองเนาะอ่าสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเป็น หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบ เอ็ด ลูกนะคะ โอเค เห็นไหมคะ เราได้คำตอบแล้ว อันดับแรกเลยก็คือเรารู้ความสัมพันธ์ของแบบรูปนี้นะคะ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูในแบบฝึกหัดซิ เราสามารถนำไป ประยุกต์ใช้นะคะ ในข้อไหนได้บ้าง หรือข้อไหนอาจจะพลิกแพลงหรือง่ายกว่าตัวอย่างที่ครูยกให้มานะคะ ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ เพราะว่าแบบรูปของจำนวนนับเนาะมันมีหลายๆแบบรูปหลายๆรูปแบบ เพราะฉะนั้นวิธีคิดก็อาจจะแตกต่างกันไปตามความสัมพันธ์ของแบบรูปที่เขากำหนดให้มานะคะอ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูลองให้นักเรียนทบทวนแค่นี้ แล้วก็เราลองหาคำตอบนะคะทำจากใบงาน แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ จะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ รอรับชมรับฟังด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เราลองมาดูตัวอย่างเพิ่มอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เขาให้รูปภาพมาเหมือนเดิม เราก็นับจำนวนรูปภาพรูปสี่เหลี่ยมที่เขาให้มามาเขียนในรูปของอนุกรมนะคะอ่าเราลองมาเริ่มนับกันเลย รูปที่หนึ่งมีหนึ่งรูปใช่ไหมคะ รูปที่สองมีกี่รูปเอ่ย มีสี่รูป รูปที่สามมีกี่รูปอ่าถ้านักเรียนสังเกตจากรูปภาพเห็นไหมคะ รูปที่สาม จะมาจากรูปที่สองบวกเพิ่มอีกสามรูปใช่ไหมคะ ก็คือสี่บวกสามเป็นเจ็ดนั่นเอง รูปที่สี่ก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ จะเป็นรูปที่สามบวกเพิ่มอีกสามนะคะ จะกลายเป็นรูปที่สี่เนาะ ก็คือสาม เจ็ดบวกสามเป็นสิบอ่าเห็นไหมคะ เราได้ อนุกรมออกมาแล้วก็คือหนึ่ง สี่ เจ็ด แล้วก็สิบนั่นเองอ่าทีนี้เราลองมาหาความสัมพันธ์นะคะ เราต้องหาความสัมพันธ์ออกมาให้ได้เพื่อที่จะหา ลำดับที่หรือ รูปที่แปดตามที่โจทย์เขากำหนดให้เราหานะคะอ่ะ n หนึ่ง สอง สาม สี่ n ก็คือลำดับที่นั่นเองนะคะอ่ะ n หนึ่งมีหนึ่งรูป n สองมีสี่รูป n สามมีเจ็ดรูป แล้วก็ n สี่มีสิบรูปอ่ะโอเค เสร็จแล้วตะกี้เราดูจากรูปภาพหรือดูจากจำนวนนับก็ได้นะคะ เป็น แบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันก็คือบวกเพิ่มขึ้นทีละสามนั่นเอง อ่าโอเค เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่ามันบวกเพิ่มทีละสามอ่าทำยังไงดีบวกเพิ่มทีละเท่าๆกันนะคะ เวลาบวกเพิ่มทีละเท่าๆกันแบบนี้ เราเอาจำนวนที่บวกเพิ่มไปทำอะไรกับ n เอ่ย จำได้ไหมคะ เอาไป คูณนะคะ เราเอาไปคูณอ่าเสร็จแล้วหนึ่งคูณสามได้เท่ากับสาม ทำยังไงดีล่ะคำตอบของเรายังไม่ได้ เท่ากับจำนวนที่เขาให้มาใช่ไหมคะอ่ามันยังเป็นสมการที่ไม่สมบูรณ์เนาะอ่าทำไงเอ่ยหนึ่งคูณสามได้สามทำยังไงถึงจะได้คำตอบ n หนึ่งได้เท่ากับหนึ่งต้องเอาไปลบออกเท่าไหร่คะ สามลบสองใช่ไหมคะถึงจะเหลือเท่ากับหนึ่งอ่ะเราเริ่มเห็นเค้าโครงความสัมพันธ์ของแบบรูปนี้แล้วอ่ะต่อไปมาดู n สองบ้าง ถ้าเราลองคูณด้วยสามใช่ไหมคะสองคูณสามเป็นหก หกลบสอง เหลือสี่อ่ะแสดงว่าความสัมพันธ์ของเราเริ่มเป็นไปได้แล้วเพื่อความชัวร์เราต้อง ลองคูณ ทุก n ที่เขาให้มาเนาะทุกจำนวนที่เขาให้มาอ่ะสามคูณสามบ้างเป็นเก้า เก้าลบสองเหลือเจ็ดอ่ะเริ่มจะเป็นไปได้นะคะความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้แน่นอน เรามาดูจำนวนสุดท้ายที่เขาให้มาสี่คูณสามเป็นสิบสอง สิบสองลบสองเป็นสิบอ่ะนักเรียนสังเกต ตรงนี้คือ n ของเราใช่ไหมคะตัวเลขข้างหน้าเนาะก็คือ ลำดับตัวเลขของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนความสัมพันธ์ออกมานะคะจากความสัมพันธ์ที่เราหาได้ก็คือ n คูณด้วย สามนะคะคูณด้วยสามลบ สองนั่นเองนะคะเราจะได้ความสัมพันธ์ออกมาแล้วโอเคเมื่อเราทราบความสัมพันธ์ของแบบรูปนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะให้หาลำดับที่ที่เท่าไหร่หรือ n ที่เท่าไหร่เราหาได้หมดเลยใช่ไหมคะอ่าในโจทย์ข้อนี้เขากำหนดให้หา รูปที่แปดหรือ n ที่แปดนั่นเองเราก็เอาแปดไปแทนในสมการได้เลยนะคะก็คือ แปดคูณสามนะคะแปดคูณสาม แปด สามได้เท่าไหร่เอ่ย เอาไปลบสองนะคะเราถึงจะรู้ว่ารูปที่แปดมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปแปดคูณสามได้เท่ากับ แปด สาม ยี่สิบสี่ลบสองเหลือ ยี่สิบสองรูปนั่นเองเห็นไหมล่ะคะถ้าเราทราบความสัมพันธ์นะคะของอนุกรมต่างๆหรือแบบรูปต่างๆเราสามารถคาดเดานะคะหรือหาลำดับที่หรือรูปภาพที่ต่างๆของ แบบรูปของเราได้แน่นอนนะคะอ่าวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่ในการเรียนแบบรูปแบบออนไลน์นะคะครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากให้นักเรียนติดตามรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ